สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยจ้า ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่า ในค่ำคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะ โอ้ย เอาก็เอานะโผล่มาแล้วเอา แต่ว่าต้องซ่อน <laughs> เอาอะ <laughs> เอาอะขี้โกง ใครดูช่องแม่หมอ ก็จะรู้อยู่ว่าแม่หมอขี้โกง โอ้ยเอาอีก เอาอีก แต่ว่าก็ต้องซ่อนอีกนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่าต้องเห็นแป๊บเดียวนะ ไม่งั้นโดนใบเหลือง โอ้ต้องลบคงลบคลิปกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ก็ที่ออกมาก็คือมี The Lover The Devil อู้ว้าวค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าเขามีความต้องการคุณมากๆ ในเรื่องของ 18 บวกกันเลยทีเดียวเชียว มีรักโรแมนติกกับคุณ มีอารมณ์รักคุณ รักแบบโรแมนติก อยากใกล้ชิด อยากที่จะมาหานะ เขาบอกว่าฉันอยากเป็นอิสระเหลือเกิน ฉันอยากมีอิสระในทางการที่จะมาหาเธอ ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการเหมือนฉันไหม แต่ฉันต้องการเธอมากๆนะ รู้ไหม อยากมาหามากๆ อยากได้เจอกัน แล้วก็อยากที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกัน อยากได้มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะ ไม่อยากที่จะต้องมานั่งคิดถึง หรือไม่ต้องอยากที่จะต้องมาห่างไกลอะไรแบบนี้อีกแล้ว อยากเดินทางมาหาภายในคืนนี้เลย คืนนี้ฉันเดินทางมาหาเธอได้ไหม แต่ฉันเองต่างหากล่ะ ที่จะต้องทำหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ฉันทำงานหามรุ่มหามค่ำเลยนะ แล้วฉันก็ไม่สนใจใคร ฉันสนใจแต่เธอ ฉันมีความรักความหลงเธอมากๆ ฉันส่องเธอดูอยู่ในโลกโซเชียล ฉันหลงรักเธออยู่ในโลกโซเชียล ฉันส่องเธอ ฉันวาดฝันละเมอเพ้อพบ ฉันจินตนาการถึงเธอ ฉันมโนถึงเธอในโลกโซเชียล และฉันก็มีความมั่นคงรักเธอ รักเธออย่างจริงใจ ถึงแม้จะทำได้แค่ส่องทางโลกโซเชียลตัวจริงมาไม่ได้ ฉันก็รักเธอ และฉันก็มีความปรารถนาที่อยากที่จะได้เธอมาคู่ครองกับฉันอย่างซีเรียสจริงจัง ในค่ำคืนนี้ฉันอยากมาหาเธอแล้วก็อยากที่จะมาแบบได้สัมผัสกับเธออะเธอมีพลังงานดึงดูดฉันมากๆ ฉันแบบยอมใจเลยยอมเธอคนเดียวเลยนะ ยอมมากๆเลยทำไมคนนี้ถึงได้แบบเอาออกจากหัวไม่ได้ มีแต่อยากมาหา แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ส่อง ได้แต่มอง ได้แต่ศึกษาดูเธอว่าเธอเป็นอย่างไร ฉันรักเธอนะ รักมาก ในใจก็มีแต่ความว้าวุ่น ในหัวใจเธอดูดี ดูเลิศ มีเสน่ห์ ดึงดูดฉันมาก ถึงแม้ว่าเธอจะ no สน no care ฉัน หรือว่าเธออยู่ของเธอเฉยๆ ฉันก็รักเธอ รักมากๆ ฉันรักเธอมากๆ ฉันได้แต่แอบรักเธอ ฉันเครียดมากจนคืนนี้ฉันนอนไม่หลับเลยมันมีความคิดฟุ้งซ่าน เขาฟุ้งซ่านถึงคุณฟุ้งซ่านในเรื่องที่อยากที่จะมามีความสุขกับคุณ แอบรักคุณหลงรักคุณอยากมามีความสุขกับคุณอยากมาหาคุณเดินทางมาหาคุณแล้วได้คบกันได้รักกันได้เป็นคู่รักกันอยากที่จะ สานสัมพันธ์ คิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดมากๆเพราะว่า มันสานสัมพันธ์ไม่ได้จริงๆสานสัมพันธ์ ยากมากอาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะเป็น รักที่แตกต่าง <coughs> และตอนนี้ ฉันอยากจะบอกกับเธอว่า กอดหน่อยได้ไหมหรือทำอย่างอื่นมากกว่ากอดหน่อยได้ไหมอ้าย ฟินเวอร์เธออย่าโกหกฉันนะ ฉันแอบชอบเธออยู่นะ อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้นะอย่าบล็อกกันนะไม่มีใครเขาเข้าใจฉันเหมือนเธอเลยรู้ไหม แต่ว่าก็อยากเรียนรู้กันไปก่อนนั่นแหละฉันอยากดูแลเธออยู่นะ ฉันตกหลุมรักเธอฉันรักเธอมากๆรักเธอที่สุดเลย คุณมาเติมเต็มหัวใจให้ฉันนะรู้ไหม เธอตามมาหลอกหลอนอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลาเลยฉันปฏิเสธความรักนะฉันไม่อยากมีความรักแต่ฉันก็ดันมารักเธอซะงั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของฉันนะมีแต่เพียงเธอนะรู้ไหม เธอน่ะคือแสงสว่างของฉันเธอนำพาความสุขมาให้ฉันในทุกๆวันฉันเฝ้า รอคอยที่จะได้พบเธอ ได้พบแล้วก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์พิเศษลึกซึ้งกับเธอ ก็จบไปนะคะในแรนดอมในค่ำคืนนี้ว่าเขาฝากอะไรมาบอกคุณนะคะในค่ำคืนนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี